พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก พระศาสนาจักรเผชิญการเบียดเบียน แต่ไม่ทำให้ผู้ทำงานหยุดการทำหน้าที่ของตน นอกจากนี้วิกฤตครั้งนี้ยังเป็นการเปิดตัวเองสู่ที่ต่างๆของการประกาศข่าวดีด้วย เพราะบรรดาคณะสาวกได้กระจัดกระจายไปในแคว้นยูเดียและสมาเรีย พวกท่านทั้งหลายล้วนมีใจปรารถนาจะทำในสิ่งที่ดีคือประกาศพระวรสาร คริสตชนจึงได้เห็นว่า เป็นไปไม่ได้ที่จะปิดกั้นคนดีไม่ให้ประกาศข่าวดี เพราะพวกท่านจะใช้ทุกโอกาสให้เป็นประโยชน์เสมอ พระวรสารได้กล่าวถึงฟิลิปที่ไปยังเมืองหนึ่งในแคว้นสมาเรีย และมีประชาชนฟังถ้อยคำที่ฟิลิปประกาศ เขาทั้งหลายจึงได้เห็นอัศจรรย์ มีหลายคนที่รอดพ้นจากปีศาจสิง มีคนอัมพาตและคนง่อยหายจากโรค และคนทั้งหลายที่ฟังพระวาจาได้รับประโยชน์จากการฟังนี้ คริสตชนจึงต้องตระหนักว่าการประกาศถึงพระวาจาได้ช่วยให้คนทั้งหลายพบความรอดพ้นจากเรื่องต่างๆได้ เพราะผลของพระวาจานั้นเป็นสิ่งที่เกินกว่าจะคาดคิดได้ พระวาจาจะนำคนสู่ความชื่นชมยินดี คริสตชนจึงหยุดไม่ได้ที่จะประกาศพระวาจา ดังที่ฟิลิปได้เป็นตัวอย่างของการประกาศพระวาจาด้วยหัวใจและความเชื่อ ที่ไม่ว่าจะมีอันตรายหรือลำบากเพียงใด ท่านก็ไม่ท้อถอย วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราตั้งใจในการประกาศพระวาจา อาศัยการนำทางของพระจิตเจ้า ให้เราทำอย่างดีในทุกโอกาส
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อครารับสิ่งนั้น นั้นชีวา หันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้า ข้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด